สวัสดีค่ะ หลังจากคลิปที่แล้วนะคะก็มีการแนะนำตัวแนะนำอ่าสินค้าที่ว่าจะใช้นะคะ คือครีมรักแร้โอเรียนทอลนะคะอ่าฝ้ายก็เลยบอกวิธีไปแต่ละอ่าอย่างแต่ละอย่างมีสามอย่างมีสครับ มีโทนเนอร์ มีครีมนะคะ มาดูกันนะคะว่าผลเป็นยังไง rerun ไปเลยนะคะ ผลที่ได้รับนะคะก็คือ เจ็ด วันก็คือกระจ่างใสขึ้นจริง แต่ไม่เหมาะกับคนที่เหงื่อเยอะหรือว่าอะไร เพราะว่าเหมือนจะระงับกลิ่นกายไม่ได้ดีนะคะ ยังไงไปลองดูนะคะ ที่ช็อปโอเรียนทอลทุกสาขานะคะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณ ขอบคุณที่รับชมค่ะ เม้นทุกคำติชมทุกกำลังใจนะคะ ฝ้ายศรีจะเอาไปปรับปรุงแก้ไขขอบคุณค่ะ